ฉันไม่ต้องผิด ผิดตรงที่ฉันก็ไม่ได้ทำ มาว่าเดี๋ยวเรากินน้ำก่อน น้ำอยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่น กินน้ำ ไปแล้วทุกคน มีคนไหมเนี่ย อ้าว แล้วมันลงอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เป็นชาวป่านะ เฮ้ย โอ้โห หมวกหนึ่ง หมวกหนึ่งเอาไปทำอะไรเนี่ย ถามจริง อุ้ย เห็ด ตืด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  เก็บให้หมด ไม่มีปืนเลย เจอฟัน เจออะไรก็ไม่ปืนอะไรไม่รู้อะ โอ้ย เดี๋ยวย้ายอันนี้มาตรงนี้ก่อน โจโนเซ เจอสเกล สเกล ยิงทำไมวะ เสียกระสุน บอกตัวเอง ปืนใหม่ที่มันงัดหัวเราเล่นไม่เป็นนะ นัดเดียวกระจาย <laughs> นัดเดียวกระจาย นี่ปืนนี้ดีกว่า เห็นเขาเล่นกันเยอะ ดูดูดู ไว้อยู่กับเส้นน้ำมูก เอ้า ไม่ตกก่อน มีน้ำอยู่ โจโนเซ กว่าจะขึ้นมาได้เป็นปีไข่สัตว์ ไปเลยเดี๋ยวสิ โอ้โห ไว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 กว่านี้มึงไม่เป็นหรือไงเนี่ย ปรับตัวละครหน่อยนะ GM มันจะเป็นตัวละครฟรีก็จริงแต่ปรับแบบเร็วสักประมาณ 10K ได้ไหมเนี่ย มันช้าเกิน คืออะไรวะ โจโนซิล อุ๊ย ไม่ได้เก็บ เอ้า เก็บไม่ได้ อยู่ดีๆอะไรอ่ะ เฮ้ย เก็บได้ปกตินี่ ทำไมนั้นเก็บไม่ได้ เนี่ย อะไรเนี่ย บั๊กเหรอ ไม่ใช่บั๊ก ไม่กระเป๋าเยอะมาก มันก็ปกติ ทำไมเมื่อกี้มันจับไม่ได้ เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งอะทุกคน อะไรอะ โอ้ย ใช้ได้หลายนัดนะฮะ ก็กันน่าเลยแต่แม่รูด เอ้า มีแล้วเหรอวะ ไปทุกคน เราจะกลับกันนะฮะ บ้านหลังนี้ยังไม่ดูเลย ไม่มีอะไรเลย อุ้ย มีกระทะ ก็ยา ไปกลับกันจ้า กระท่อมยังไม่ได้ดูเลย ทำไมเราไม่เช็คให้หมดครับเนี่ย โอ้โห กระสุนซองเต็มมาก กะจะขึ้นเนินสักหน่อย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวตกคลอง เดี๋ยวตกคลอง ตกคลองนี่เป็นเรื่อง ตาย เกือบตายไปแล้วไหมล่ะเรา อ้าว หาย เฮ้ย เฮ้ย เกือบตก ไม่มีอะไรเลย อุตส่าห์ลงมา เหมือนตอนนี้รถเราเนี่ยนะคะ จะเหมือนจะแบบน้ำมันมันอึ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 เนาะ เราต้องไปหารถดีๆมาขับแล้วแหละ อ้าว รถติด แล้วก็ไอ้เหี้ยโชคดี บ๊ายบาย ไปเรื่อย เราต้องวิ่งไปนะ เมื่อกี้เจอวอร์ดแต่ไม่เอามา